วันที่ สี่ กรกฎาคมเป็นวันชาติของสหรัฐ ก็เลยสุขสันต์วันเกิดสหรัฐ วันนี้ผมมางานฉลองพิเศษในเมืองกิลเบิร์ต เซาท์แคโรไลนา เดี๋ยวข้าพเจ้าจะโชว์ให้ดูครับผม
Songs like gasoline. I feel those chains of doubt falling over me. I get lost in every single word I sing. I put my pen to the paper.
โอ้โห ร้อนเกินไปครับผม ทนไม่ไหว กลับบ้านแล้วดีกว่า เจอกัน